วะใจเย็นดิเพื่อนมาดิครับลงไปหนึ่งแม่ได้คิวแล้วได้คิวแล้วได้คิวแล้วมาอีกมาอีกลงไปอีกสองลงเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาอีกสามมาอีกสามมาอีกสามลงไปอีกสามทุกคนโอ้โหลงไปอีกสามจังหวะนี้ลงสี่ไปดิครับโอ้โห สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ NEVER DIEza ใน Call of Duty เช่นเคยนะครับทุกคนวันนี้ก่อนที่ผมจะไปรีวิวปืนขอรีวิวกิจกรรมก่อนนะครับโอเค กิจกรรมแรกนะครับเป็นภารกิจต้อนรับปิดเทอมสะสม ID Tag นะครับอันนี้ผมได้ครบหมดแล้วนะครับทุกคนแล้วก็อันนี้เป็นภารกิจต้อนรับปิดเทอม3ตารางอันดับสะสม ID Tag นะครับตอนนี้เป็นที่มีเป็นที่เรียบร้อยอ้าวโอเค ทุกคนผมได้ไอภารกิจนี้พอดีเลย คือการอยู่ในเกมไม่ครบ 45 นาทีนะครับจะได้กล่องม่วง 3 กล่องกล่อง rare 3 กล่องนะครับโอเคผมอยากได้โลคาสมาเลยทุกคน แล้วก็อันนี้นะครับเป็นภารกิจเซียนสมรภูมิรบ แล้วก็ภารกิจพิชิตอาชีพใหม่นะครับ แล้วก็ภารกิจ rank MP9 นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นภารกิจรายสัปดาห์ 9 นะครับ โอ้โห ทุกคน โอเค แล้วก็อันนี้เป็นภารกิจสะสมนะครับ ก็หมดแล้วนะครับ ทุกคนมีเท่านี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเปิดกล่อง rare พร้อมกันดีกว่าทุกคนว่าสายฟรีเนี่ยจะมีของดีหรือเปล่า โอเคผมอยากได้โลคาสลายคอสมอสมากเลยทุกคนอ่านคอสมอสหรือเปล่า โอเค ดูได้อะไร What the fuck? เกลือครับเกลือทุกคนเกลือไม่ต้องแปลกใจเลยครับ เกลือเต็มๆเลยครับ <laughs> โอเคนะครับของฟรีไม่ค่อยมีของดีหรอกทุกคนโอเค วันนี้ผมจะมารีวิวปืน RPD นะครับเป็นหรือปืน100นัดที่ทุกคนรู้จักกันเองนะครับทำไมผมถึงมารีวิวปืนนี้ในวันนี้นะครับเพราะว่าผม เป็นคนชอบยิงปืนที่มันกระสุนเยอะนะครับโอเคเดี๋ยวผมบอกกันนะครับว่าใส่เป็น scope ไกลนะครับแล้วก็ใส่หัวกระสุนใส่ที่ขึ้น scope ไวแล้วก็ใส่แม็กเพิ่มกระสุนนะครับ สิ่งที่ผมใส่ในพวกนี้มีความสำคัญกับปืนนี้มากเลยนะครับ1เลยปืนนี้เดินช้า 2 เลยขึ้น scope ช้า แล้วก็ reload ช้าด้วยนะครับนี่ไงทุกอย่างที่ผมใส่คือมีความสอดคล้องกับปืนนี้หมดเลยนะครับทุกคน โอเค ส่วนทางด้านปืนนะครับผมใส่เป็นวิ่งเร็วขึ้น 12%นะครับเพราะมันเป็นปืนที่หนักมันจะเดินช้าใช่ไหมโอเค อันนี้ส่วนสีเขียวผมใส่เป็น Ghost นะครับซ่อนตัวจาก UAV แล้วก็แสดงตำแหน่งศัตรูคร่าวๆเป็นสีฟ้านะครับโอเค ของแต่งผมใส่ประมาณ 3 อย่างนะครับ อันนี้นะครับโอเคใส่ได้แค่ 3 อย่างแหละทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปลองปืนกันใน multiplayer ในโหมด Frontline กันเลยดีกว่าว่าปืนนี้นะครับจะสร้างหายนะได้ขนาดไหน โอเค ทุกคนตอนนี้เราเข้าอยู่ในเกมในด่าน Crossfire โอ้โห เข้ามาถึงปุ๊บเกมเริ่มเลยนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวผมถือระเบิดวิ่งก่อนวิ่งวิ่งวิ่งเอ้ยเดี๋ยวขวามี โอ้โหทุกคนขึ้นมาปุ๊บโดนยิงเลยว่ะมันไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วอย่างงี้มันไม่ได้แล้วมันไม่ได้แล้วมาดิมาดิมาลงไปหนึ่งเป็นไงล่ะแหมปืนไกลปืนไกลลงไปอีกสองโอ้โหลงไปอีกสองลงไปอีกสามโดนลาดไปนะครับทุกคนโอ้โห RPD นี่นะครับได้ด่าน Crossfire ด้วยผมบอกเลย ถล่มเละผมบอกเลยนะครับปืนสายถล่มใครที่ชอบยิงถล่มนะครับนี่นี่นี่เป็นไงเป็นไงยิงไปลงไปอีกหนึ่งโอเคโอเคระยะไกลระยะไกลได้ไหมระยะไกลได้ไหมได้อยู่นะได้อยู่นะระยะไกลก็ได้อยู่นะเดี๋ยวดูผมปาดเป็นไงทุกคนปาดโดนด้วยโอ้โห โคตรโหดนะครับจังหวะนี้ RPD ยิงเละนะครับใส่ scope ไกลเนี่ยมันทำให้เราเล่นได้เหมือน snipe นะทุกคนแล้วก็ยิงได้แบบว่า100นัดเนี่ยเละผมบอกเลยตาเนี่ยทีมนู้นเละผมบอกเลยโอเคข้างซ้ายผมไม่รู้มันจะมาหรือเปล่านะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราดูกันก่อนนะครับโอเคนี่นี่นี่โอ้โหเดี๋ยวโอ้โหโดนเพื่อนเก็บไปไอ้ตัวนี้โอเคเรียบร้อยผมยิงไป โอ้ทุกคนตื่นเต้นมากเลยตานี้ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ตอนนี้ได้อยู่มาดีมาดีระยะไกลก็ไม่กลัวระยะไกลก็ไม่กลัวครับลงไปอีกหนึ่ง ลงไปอีกสองโอ้โหโดนล้าด้วยทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ลงหนึ่งโดนล้าอีกแล้ว อะไรวะทีมจะแย่ง kill อะไรกันนักกันหนาเนี่ยโอ้โหแย่ง kill เยอะเกินมามาเดี๋ยวผมคอยไอ้นี่ละกันเดี๋ยวตอนนี้อยู่ฝั่งนู้นสองฝั่งนี้สองแล้วศัตรูจะเกิดตรงไหนเลยล่ะผมก็ยืนอยู่ตรงกลางพอดีเลยเดี๋ยวอ๋อข้างหลังข้างหลังข้างหลังมาแล้วข้างหลังเกิดแล้วข้างหลังเกิดแล้ว โอ้โหโดนล้าอีกแล้วทุกคนผมได้แต่ช่วยเหลือว่ะตานี้อะไรวะใจเย็นดิเพื่อนมาดิกับลงไปหนึ่งแม่ได้ kill แล้วได้ kill แล้วได้ kill แล้วมาอีกมาอีกลงไปอีกสองลงเดี๋ยวมาอีกสามมาอีกสามมาอีกสามลงไปอีกสามทุกคนโอ้โหลงไปอีกสามจังหวะนี้ลงสี่ไปดิครับโอ้โห RPD ถล่มเละไม่ต้อง reload เลยนะครับ ยิงไปเกือบ10ตัวทุกคนไม่ต้อง reload เลยเดี๋ยวเข้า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 ลงไปนี้ก่อนยิงนู่นยิงนี่ก็ลงก่อนโอ้เดี๋ยวกระสุนมากระสุนมาใจเย็นนะเพื่อนใจเย็นนะใจเย็นโอ้โห โอ้โหทุกคนผมไม่น่าไปยิงไอตัวข้างนอกก่อนเลยกระสุนหมดพอดีเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคเปิดฮอได้แล้วเปิดฮอก่อนแล้วกันปึ๊บแนะนำเปิดตรงนี้นะครับโอเคไปเดี๋ยวเราวิ่งกันต่อเลยปึ๊บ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  โอ้โหตอนนี้เหมือนถล่มเละว่ะทีมนู้นคือแบบว่าโดนกดยับเลยนะทุกคนโอเคเสียงฮอเรามาละ โอเคมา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 ต่อต่อต่อปึ๊บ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 ยิงดิยิงดิยิงดิเป็นไงเราเป็นไงเราล่วงไปดิโอ้โหปาดได้โคตรดีทุกคนปาดโคตรดีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปาดโคตรดีนะไม่ได้ปาดโคตรดีนะทุกคนปาดได้โคตรดีนะครับโอ้โหตอนนี้ฮอผมทำงานยิงเละยิงเละฮอผมยิงเละเลยตอนนี้ kill 5ตัวแล้วทุกคน โอ้6ตัวแล้ว6ตัวแล้วตอนนี้ฮอยิงไป6ตัวแล้วทุกคน จะมี7 8หรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวผมขอถล่มขอถล่มขอถล่มหน่อยเดี๋ยวข้างเข้าข้างเข้าข้างเข้าโอ้โหแล้วข้างหายชนะไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ RPD เกมแรกของเราในด่าน Crossfire นะครับ Victory ไปแบบชิวๆเลยนะครับใครที่เน้นแบบว่าเป็นแบบว่าพวกที่แบบว่าชอบ kill เยอะ kill หนักๆกระสุนเยอะๆเนี่ยผมแนะนำให้เล่น RPD นะครับมันเป็นปืนที่จริงๆอ่ะมันเป็นปืนแคมป์มันทุกคนที่แบบว่าต้องตั้งบังเกอร์เพื่อจะทำการยิงนะครับไม่เหมาะให้แบบว่าเราไปวิ่งชาร์จผมถึงใส่ scope ไกลมาไงทุกคนเข้าใจใช่ไหมคือใส่ scope ไกลเราไม่จำเป็นต้องวิ่งไปชาร์จปกติผมจะใส่ red dot ไงแต่แบบถ้าใส่ scope ไกลอ่ะมันก็ยังจะโอเคหน่อยนะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวผมดูก่อนนะว่า kill ไปกี่ kill น่าจะ kill เยอะอยู่นะแต่ตอนนี้ผมแบบว่าได้แล้วแบบเริ่มเกมเลยอ่ะแต่ก็เริ่มดีนะเริ่มไม่เยอะโห MVP นะครับตอนนี้ ได้อยู่เลยโอ้โหมาเลยมาเลยเดี๋ยวขอดูก่อนนะ ได้กี่ kill ได้กี่ kill ได้กี่ kill เอ่ยได้กี่ kill โอ้โห16เอ้ย18 kill เลยเหรอโอ้โหได้เยอะนะเนี่ยตอนนี้โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปตัดกับเกมที่2เลยนะ โอเคตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเกมที่2เป็นที่เรียบร้อยนะครับโอเคผมอยู่ในด่าน Summit ในโหมด Frontline เช่นเคยนะครับโอเค มาเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเกมที่2ผมจะทำเกมได้ขนาดไหนนะครับเมื่อกี้ไอ้เกมเมื่อกี้ผมว่าทีมนู้นโดนกดเยอะเกินไปว่ะเดี๋ยวผมจะผ่อนเกมลงหน่อยได้เพราะว่าแบบจะได้เล่นสูสีหน่อยโอเคเดี๋ยวผมถือระเบิดวิ่งนะทุกคนแนะนำไม่ถือระเบิดก็ถือมีดวิ่งนะตอนนี้ผมเอา RPG มาแทนมีดนะครับทุกคนหมดเลยต้องถือระเบิดวิ่งนะครับโอเคมา ปุ๊บปุ๊บปุ๊บยิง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 โอ้โหโอ้โหเปิด first blood ไปนะครับตาแรกโอ้โหเกือบไม่ได้เปิด first blood แล้วทุกคนเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบโดนไอ้นี่ RUS ล้านแล้วโอเคผมคิดว่าถ้ายืนตรงนี้น่าจะโอเคนะแต่มุมนี้ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่หรอกเดี๋ยวผมขอลองยืนดูก่อนว่าได้หรือเปล่านะทุกคนนี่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 โอ้โหตรงนู้นตรงนู้นนี่ตรงนู้น โอ้โดนอะไรเก็บวะทุกคนโอ้โหโดนไอ้นี่ LMG เก็บนะครับโอเคไม่เป็นไรเอาใหม่นะครับต้องค่อยๆเล่นนะครับทุกคนการที่เราเล่นปืนที่แบบว่ามันแนวแบบเนี้ยคือเราต้องใจเย็นๆมากๆทุกคนถ้าใจร้อนนี่คือแบบโดนล้านหมดเลยถ้าใจร้อนเนี่ยคือตายอย่างเดียวนะครับเราห้ามวิ่งโถมจนเกินไปเราต้องแบบว่ายังไงทุกคนต้องวางหลักในการยืนให้ดีที่สุดนะครับเพราะว่าเป็นปืนพวกแบบว่าแนวตั้งแคมป์อย่างเงี้ยหรือแบบตั้งฐานยิงอย่างเงี้ย มันไม่ใช่ปืนบุกมันไม่ใช่ปืนบุกอ่ะทุกคนมันเลยจะเล่นยากนิดนึงนะครับโอเคเดลูดหนึ่งลูดสองโอ้โหทะลุกระสุนเอ้ย กระสุนทะลุไม่ได้ทะลุกระสุน <laughs> กระสุนทะลุไปเลยมาสองตัวผมคิดว่ามันต้องวิ่งมาต้องวิ่งมามาแล้วมาแล้วไปไงล่วงไปหนึ่งเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวหลังผมมาหลังผมมามาดิมาครับมาดิครับมาดิครับมาดิครับไปไหนแล้วหายไปไหนแล้วหายเฉยหายเฉยเดี๋ยวไอ้นี่ยิง RPG มาปุ๊บล่วงไปหนึ่งตายแทนเพื่อนเฉยเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็นโอ้โหมันสไลด์มาแน่เลยว่ะนั่นไงมันสไลด์มันยิงด้วยทุกคน แตกเลยครับจังหวะนี้โอ้โหตอนนี้14-10แล้วทุกคนเกมตึงอยู่นะตอนนี้เกมตึงอยู่เมื่อกี้มันไม่ค่อยตึงเท่าไหร่มา เดี๋ยวเรามาก่อนเนี่ยคลิปนี้ผมเน้นรีวิวอย่างเดียวนะครับไม่ได้สอนนะแต่ถ้าใครอยากให้ผมสอนเล่น RPD ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้ผมจะทำคลิปแยกอีกคลิปหนึ่งนะครับถ้าเป็นสอน RPD ก็จะเป็นสอนไปเลยแต่อันนี้ผมจะเป็นรีวิวแล้วกันโอเคล่วงไปอีกล่วงไปอีกเป็นไงล่ะครับล่วงไปอีกหนึ่งนะครับตอนนี้ RPD เนี่ยลายเนี่ยผมไม่ชัวร์ว่าได้มาจากไหนนะทุกคนแต่ก็เท่เหมือนกันนะลายเนี่ยโอเคล่วงไปอีก2ได้อยู่ได้อยู่ อย่างนี้ก็ล่วงไปอีก3นี่ครับเป็นไงล่ะจังหวะนี้ลูดยาวๆครับทุกคน โอเคมาตอนนี้19-12นะครับถือว่าสกอร์เรานำอยู่โอเคลงไปอีกหนึ่งโห RPD ผมเก็บเละว่ะเฮ้ยทุกคนมันแรงจริงนะทุกคน100 นัดเนี่ยถือว่าไม่ได้เป็นปืนที่แบบว่ายิงแล้วแบบต้องยิงเยอะๆกว่าจะตายอันนี้ยิงแค่นิดเดียวก็ตายนะทุกคนถ้ายิงโดนตัวผมคิดว่ามันแบบว่าโอเคเลยนะจริงๆเดี๋ยวมาวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บลงมาลูดลงมาลูดเป็นไงเราโห โดน RPD ลูดนี่คุณต้องพิจารณาตัวเองนะเนี่ยมาดิครับมาดิครับโอ้โหโดนไอ้นี่ไทยลูดว่ะ เฮ้ยไม่น่าท้ามาเลยทุกคนมาเอาใหม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็นนะครับมันจะเปิด Operator Skill ดีป่าวะทุกคน ไม่เปิดดีกว่าทุกคนผมคิดว่าน่าจะไม่เปิดเดี๋ยว RPG RPG ไม่ทันว่ะมันวิ่งเร็วเกินมันวิ่งเร็วเกินมาเดี๋ยวผมโดดตามมันขึ้นไปเลยแล้วกันมันน่าจะอยู่ตรงนี้แหละซ้ายมือผมซ้ายมือผมน่าจะมี รายงานซ้ายมีเอ้ยเดี๋ยวซ้ายมีเดี๋ยวขวามีขวามีด้วยโอ้ซ้ายมีไปนู่นแล้วขวาเนี่ยยิงไงลงไปหนึ่งลงไปอีกสองโอ้โหได้สองตัวแบบชิวๆนะครับทุกคนโอ้โห คือผมบอกเลยนะบวกประมาณแบบว่า คือฝั่งนู้นนะตายแล้วเกิดมาอีกรอบนึงอ่ะกระสุนยังไม่หมดเลยจริงๆยังไม่ต้องรีเลยด้วยซ้ำจริงๆ100 นัดเนี่ยโอ้โหถือว่าเป็นปืนที่ค่อนข้างโกงนะถ้าเล่นเป็นอ่ะทุกคนถ้าแบบว่าเป็นโหมดยึดฐานอ่ะผมแนะนำก็ปืนนี้ก็ได้เหมือนกันนะนอกจาก S36 ก็ปืนนี้น่าจะเล่นได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าแบบว่าเรายืนฐานใช่ไหมเราก็ต้องแบบว่ากันอย่างเดียวอ่ะมันก็แบบว่าใช้ได้อยู่โอเคลงไปหนึ่งโอ้โหตานี้คิวยับอีกแล้วทุกคน ไม่เป็นไรผมขอเกินสัก15 kill ก็โอเคแล้วทุกคนเกิน15 kill ทั้ง2ปืนเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าปืนพวกนี้มันจะ kill ได้ประมาณไหนนะครับโอเค แต่ถ้าได้20 kill จะโอเคมากเลยทุกคนโอเคต่อ มาต่อลงไปอีกหนึ่งโอ้ระยะไกลระยะไกลระยะไกลว่ะโอ้โหระยะไกลไม่ได้ทุกคนระยะไกลเกินไอ้ปืนนี้ทำไม่ค่อยดีนะครับทุกคนไม่ค่อยได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถ้าระยะไกลถ้าระยะกลางยังพอโอเคนะครับโอเคมาต่อปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โห สู้ไอ้นี่ไม่ได้ AKS ไม่ได้เอ้ยไม่ใช่ AK 117โอ้โหไม่ได้จับนานแล้วก็บอกแล้วเนี่ย โอเคมาต่อต่อต่อปึ๊บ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 อยู่ไหนหมดอยู่ไหนหมดเพื่อนอยู่ไหนหมดอ่ะนี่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 โอ้โห อะไรวะโดนไอ้นี่ด้วยทุกคนเมื่อกี้ผมไม่ได้โดนกระสุนอย่างเดียวนะผมโดนไอ้นี่ด้วยไอ operator skill ด้วยโอเค16ตาย5ถือว่าไม่แจกถือว่าไม่แจกจนเกินไปทุกคน มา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 41ต่อ26ผมว่าตอนนี้ผมเล่นดีสุดแล้วในทีม โอเคปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่นี่นี่โอ้โหอ่ะ ขอเพื่อนนี่ว่ะโอ้โหแล้วมาติดอะไรวะเปลืองกระสุนฟรีๆเลยโอ้โหแต่ปืนนี้มีถึง900นัดนะทุกคนไม่มีคำว่าเปลืองครับผมบอกเลยยิงจนเกมจบแม่งก็กระสุนไม่หมดจริงๆผมบอกเลยเอาลงไปอีกหนึ่งดิครับเป็นไงล่ะ เอามาดิครับลงไปอีก2โอ้โหชิวๆไป ได้อยู่ได้อยู่โอ้ย RPD แม่งจับแล้วมันชอบอ่ะชอบใจมากเลยกระสุนมันเยอะผมชอบโอ้โหโดน operator skill ผมชอบตรงที่กระสุนมันเยอะทุกคนมันจะแบบว่าแบบมันยิงสะใจอะผมเป็นคนที่แบบว่าชอบใช้กระสุนเยอะๆใช่ไหมล่ะโอเคลงไปอีกหนึ่ง ได้อยู่ได้อยู่ปืนนี้ ผมแนะนำเซตผมนะทุกคนเซตผมมันจะเข้ากับปืนแล้วก็ perk ด้วยนะครับทางด้าน perk ก็มันจะคือทุกคนมันจะผสมผสานกันหมดอ่ะบางวิ่งไว perk วิ่งไวนะทุกคนแล้วก็ใส่ยังใส่ที่ขึ้น scope ไวแล้วก็ที่ reload กระสุนไวเนี่ยมันจะช่วยปืนได้ดีมากเลยทุกคนโอเคมาแอบทำไมแอบทำไมแอบทำโอ้โหระเบิดไปดิระเบิดคามือเป็นไงทุกคนระเบิดคามือครับระเบิดคามือไปจังหวะนี้ได้ปิดปะวะน่าจะไม่ได้ปิดโอ้โหโอเคไม่ได้ปิดไม่เป็นไรนะครับทุกคนก็ปืนนี้ผมไม่ชัวร์ว่าได้มาจากไหนนะครับแต่ถ้าใครที่มี RPD ไม่ว่าจะเป็นลายไหนนะครับลองใส่เซตผมที่ให้ไปดูและลองเล่นในแบบแนวของตัวเองดูนะครับผมคิดว่าปืนนี้จะช่วยให้คุณแบบว่า เล่นได้ง่ายขึ้นนะครับแบบว่าไม่หัวร้อนแล้วก็ไม่ต้องไปบุกให้เหนื่อยเพราะว่าปืนนี้แค่มันเดินตัวละครในเกมแม่งยังบ่นว่าเหนื่อยเลยจริงๆทุกคนผมบอกเลยมันหนักมากแล้วมันก็แบบว่าเป็นปืนที่แบบว่าใส่ scope ไกลแล้วแบบโอเคอะแต่ถ้าถามว่าใส่ red dot โอเคไหมผมเคยเล่นใส่ red dot อะก็ถือว่าดีในระดับหนึ่งนะครับแต่ไม่ถือว่าดีมากเท่าไหร่แต่ถ้าใส่ scope ไกลผมคิดว่าถ้าเรายืนแคมป์ยืนฐานเนี้ยโอเคมากเลยในโหมดยึดฐานแล้วก็ในโหมดวาง bomb อย่างเงี้ยถ้าเราจะเฝ้าเป็นฝ่ายเฝ้านะผมคิดว่าปืนเนี้ยทำเกมได้ดีมากโอเคได้ MVP แล้วโอ้ MVP 2 เกมแล้วทุกคนโอเคเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับว่า kill ไปกี่ kill ผมขอเกิน15 kill ก็พอ แต่ถ้า20ก็โอเคเหมือนกัน โอเคโอ้20 kill เป็นที่เรียบร้อยนะครับถือว่าวันนี้สำเร็จไปนะครับกับการรีวิว RPD ลายสีม่วงๆดำๆก็เท่เหมือนกันนะทุกคนโอเคใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับทุกคนตอนนี้ผมลงคลิปทุกวันเลยนะทุกคนก็อย่าลืมมา ดูแล้วก็กดติดตามกันด้วยนะครับผมบอกพูดไปยังน่าจะพูดไปแล้วนะทุกคน โอ้ยพูดไม่รู้เรื่องแล้วตอนนี้โอเคใครที่อยากรอคลิปรีวิวแบบนี้นะครับใครที่ชอบแนวแบบรีวิวก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับแล้วก็ใครที่รอคลิปสอนก็อยากให้ผมสอนอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน